สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาดูวิธีการขยายกวักมรกตนะคะ ขยายพันธุ์กวักมรกตว่าเราใช้วิธีขยายพันธุ์อย่างไรบ้างนะคะ และดินที่เราใช้ในการปลูกกวักมรกต เป็นดินแบบไหนที่ทำให้กวักมรกตที่บ้านของเรานะคะ แตกกอแล้วก็ต้นใหญ่ใบโตเจริญเติบโตได้ดีนะคะ มาเริ่มที่การ ใช้วิธีแรกนะคะ ต้นนี้นะคะเป็นต้นที่เราใช้วิธีการ ชำลงดินนะทุกคนชำลงดินและเราก็ถอนมาขาย ต้นนี้มีเจ้าของแล้วนะ เราจะส่งให้กับเพื่อนของเราที่อยู่กรุงเทพมหานครค่ะ เราใส่กระถางให้เรียบร้อย ส่วนกระถางนี้นะคะเป็นไม้แหย่ๆค่ะ เราจะส่งให้กับ เพื่อนของเราที่อยู่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ และต้น ส่วนกลุ่มนี้นะคะเป็นกลุ่มที่เราใช้วิธีการชำ ชำน้ำนะทุกคน แช่น้ำไว้นะคะ ประมาณเดือนกว่าๆรากก็จะ เริ่มเยอะนะคะทุกคน ถ้าประมาณสองสัปดาห์สามสัปดาห์รากอาจจะยังไม่เยอะนะเพื่อนๆต้องรอก่อนใจเย็นๆก่อนนะ กลุ่มนี้คือกลุ่มที่เกิดจากการตัดก้านแล้วก็ชำด้วยน้ำ เนี่ยตัดก้านแล้วก็ชำด้วยน้ำ มาดู ใบนี้ค่ะทุกคนน่าสนใจมากๆเลย เป็นใบที่เกิดจากการ ไม่มั่นใจว่าทำไมใบเขาขาดนะทุกคน พอใบเขาขาดเนี่ยปกติใบจะไม่ไม่มีร่องใบใช่ไหมคะ อย่างอย่างใบนี้เนี่ยเริ่มจะละ เนี่ย หมายถึงว่าน่าจะเกิดจากการที่เรา เอ่อไม่ได้แบบทนุถนอมนะคะทุกคน เรายัดเข้าไปในถังน้ำ ปรากฏว่าใบเขาหัก ใบเขาหักแต่เขาก็ ยัง ที่จะให้ ให้รากให้หัวให้โขดหัว ซึ่งเกิดจากการชำใบนะทุกคน อันนี้เราไม่ได้ชำใบ หมายถึงว่าใบสามารถที่จะ ขยายพันธุ์ได้นะทุกคนดู อันนี้กลางใบนะ แบบนี้ก็ได้ด้วยนะเนี่ยทุกคน หรือเราจะตัดก้านตัดใบใบคู่ใบเดี่ยวเราก็สามารถที่จะชำได้นะ กลุ่มนี้คือกลุ่ม กลุ่มชำ อันนี้ชำดิน อันนี้เราก็ใช้วิธีการตัดก้านแล้วก็เสียบลงในกระถางชำดินค่ะ เราใช้ใบ นะคะ เนี่ยหรือใช้ก้านก็ได้ค่ะทุกคน ง่ายๆนะคะ ส่วนวัสดุปลูกอันนี้คือมะละกอที่เราจะทำอาหารในมื้อเที่ยงนะ วัสดุปลูกนะคะ เราก็จะใช้ หน้าดินทั่วๆไปที่เราหาได้ในชุมชนนะคะ เราจะลองด้วยก้นกระถาง ลองก้นกระถางด้วยถาดที่เรา ได้มาจากบ้านคุณยาย คุณยายบอกว่าให้เราเอามาทำ ก่อไฟเพื่อทำอาหารประหยัดแก๊สค่ะทุกคน แต่เรายังไม่ได้ไปทำอาหาร เรายังไม่ได้เอาไปก่อไฟนะ เราเอามา เป็นวัสดุปลูกต้นไม้ ถ้าคุณยายรู้คุณยายจะด่าเราไหมเนี่ย คิดว่ายายคงไม่เข้ามาดูคลิปเรานะคะ ดังนั้นเราสามารถชำน้ำชำดินได้เลยนะทุกคน จะ